สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
เมษานี่ร้อนแน่ๆครับ นอกจากอากาศร้อนแล้วการเมืองก็จะร้อนรุ่มด้วย ปลายมีนาเข้าเมษาเกือบทั้งเดือน มีประเด็นที่จะต้องถกกันในระดับชาติหลายเรื่อง ที่อาจจะตอกย้ำความขัดแย้งก็ได้ ปลายเดือนนี้ก็จะมีพรบกู้เงิน2ล้านล้านบาท ซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นประเด็นร้อนเพราะว่าเป็นการกู้เงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ จ่ายคืนใน50 ปี ต้องลงรายละเอียดกันทีเดียวครับว่าแต่ละโครงการนั้นจะใช้เท่าไหร่อย่างไรจะประเมินผลอย่างไรดอกเบี้ยเท่าไหร่ และจะป้องกันคอร์รัปชันอย่างไร เข้าไปเดือนเมษายนนี่มีตั้งแต่เรื่องศาลโลกเรื่องเขมรเพราะว่าฝ่ายไทยและกัมพูชาต้องไปให้การ และก็จะมีประเด็นที่ทำให้ถกกันครับว่าไทยกับกัมพูชาใครได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไร เมษายนนี้ก็จะมี กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญและเรื่องพรบนิรโทษกรรมที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย อยู่ที่ว่า ทางรัฐบาลนำโดยพรรคเพื่อไทยจะเร่งร้อนแค่ไหนอย่างไร ไฟเขียวที่บอกว่ามาจากคนบ้านไกลคนเมืองไกลก็ไม่น่าจะทำให้เรื่องที่ไม่ควรจะร้อนร้อนขึ้นมาครับเพราะว่าเรื่องกู้เงิน2ล้านล้าน รวมไปถึงเรื่องนิรโทษกรรมเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญแค่นี้ก็ร้อนพอแล้วครับยังมีเรื่องกัมพูชาเรื่องศาลโลกเขาพระวิหารเข้ามีเกี่ยวอีกนี่ ก็แน่นอนครับว่าใครเป็นรัฐบาลก็คงจะต้องประคองไม่ให้อะไรต่อมีอะไรหล่นออกไปกลางทางได้ แต่ละเรื่อง มีเดิมพันสูงทั้งสิ้น ฉะนั้นจึงหวังว่าทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและผู้ที่เกี่ยวข้อง ที่เรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งประเทศเนี่ยจะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อมูลในแต่ละเรื่องอย่างสมเหตุสมผลรอบด้านไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้ความขัดแย้งเดิมๆมาตัดสินทุกสิ่งทุกอย่าง หวังว่า ปลายมีนาและเมษาทั้งเดือนช่วงสงกรานต์จะไม่ร้อนระอุเกินไปนะครับเอาร้อนพอดีพอดี และอย่าให้ร้อนรุ่มจนกลายเป็นเรื่องข่าวลือบ้าๆบอๆทั้งหลายแหล่เกี่ยวกับเรื่องปฏิวัติที่เป็นไปไม่ได้รวมไปถึงเรื่องว่าใครจะมาเป็นนายกสำรองหรือไม่อย่างไร อย่าให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเลยครับเพราะว่ามันร้อนพออยู่แล้วครับสำหรับคนไทยทั่วไป
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม